สวัสดีครับ Jay BitcoinMiner นะวันนี้เรามาดูบ้านที่น่าจะจองในอนาคตนะครับ <laughs> นะตัวนี้นะเป็นบ้าน 112 ตารางวานะพื้นที่ใช้สอย 420 ตารางเมตร ใหญ่มากๆ แต่ยังสร้างไม่เสร็จ <laughs> อันนี้หลังคาด้านบนนะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ จอดได้ 4 คันนะตรงนี้นะเราไปดูข้างในกันดีกว่านะอันนี้ตัวเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยสูงๆแบบนี้นะ โอเค ข้างในกัน ข้างในตรงนี้นะครับเข้ามาถึงนะ ตรงนี้จอดรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ แล้วก็มีบันไดทางขึ้นนะ เป็นบันไดไม้เอาไม่ใช่ ก็เป็นไม้เหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามีปูนด้วยนะ
เดินระวัง
แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของที่ดูหนังนะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีห้องนอนแยกพร้อมห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสนามหญ้าที่ใหญ่มากๆนะครับ อาจจะสร้างออฟฟิศใหม่ ตรงนี้อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแม่บ้านนะครับ โซนแม่บ้านนะครับ ก็คือมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องครัว นี่คือห้องครัวนะ สภาพก็ยังดูไม่เหมือนห้องครัวนะครับ ก็ตรงมาครับ ก็เป็นโซนซักล้างนะครับ ตั้งเครื่องซักผงซักผ้านะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นห้องเก็บของนะครับ เก็บเครื่องขุดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนด้านนอกนะครับ ก็จะมีห้องน้ำด้านนอกอีกห้องหนึ่งนะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีที่เหลือนิดนึงนะ ตรงนี้ โอเคนะครับ เจ้าตัวบ้านหลังใหม่นะครับ หรือออฟฟิศที่เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ โอเค วันนี้ก็รีวิวนะครับ หลังนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงนะครับ บ๊ายบายครับ